หมูสามตัวหนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวชุดนี้ให้นะคะดีมากๆเลยนะคะสำหรับฝึกสมาธินะคะ ในน้องเล็กและน้องโตนะคะ โอ้โห เปิดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีหมุดให้นะคะ 1 2 3 4 5 6 6 สีค่ะ มีนะคะโฟมให้ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ภาพโจทย์ปัญหาแบบนี้นะคะ ตามแต่จินตนาการเลยนะคะให้เยอะแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ทั้งหมด 24 แผ่นนะคะ วิธีการเล่นนะคะง่ายๆเลยนะคะ ใช้ซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วให้น้องนะคะนำหมุดที่มีอยู่นะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ตามสีก็ได้นะคะ หรือตามจินตนาการก็ได้นะคะ ค่อยๆให้ใส่แบบนี้นะคะ จะเป็นการฝึกสมาธินะคะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆนะคะ หยอดนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เลยนะคะ แล้วยังได้เสริมสร้างจินตนาการด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะชุดนี้ทั้งชุดวันนี้นะคะ ราคาพิเศษได้เยอะมาก หมดก็ได้เยอะมาก คุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ ราคานี้ค่ะ